ทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ มาพบกันในแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ งวดประจำวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ปี 64 นะคะเพื่อนๆ เมื่อวาน ใคร ถูก 3 ตัว หวยลาวบ้างคะเพื่อนๆ ลาวพัฒนานะคะ รายงานตัวใต้คอมเมนต์ด่วนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหวยหุ้นนะคะ สิงคโปร์เราเข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อังกฤษเราเข้า 3 ตัวตรงๆเลยเนาะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆท่านไหนเข้ามาดูแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศทุกๆคนนะคะ อย่าลืมแชร์ให้ต้อมด้วยนะ เพื่อนๆคะ เรามาดูผล หวยลาวสตาร์วันที่ 25 กันเลยนะคะ หวยลาวสตาร์ใช้เป็นแนวทาง หวยลาว HD นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหวยลาวทีวีใช่ไหมคะ เพื่อนๆพอจะมีผล รางวัลของวันที่ 25 คอมเมนต์มาบอกต้อมได้นะคะ ต้อมมีแต่ผลของลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ ลาวสตาร์ผลก็คือ ออก 127 นะคะ แล้วก็ 56 นะคะเพื่อนๆ 127 แล้วก็ 56 เพื่อนๆคะเลขในตารางเนาะลาวสตาร์นะคะ มีทั้งเลข 1 ค่ะ มีทั้งเลข 2 แล้วก็มีเลข 7 ด้วยนะคะเพื่อนๆ มี 1 2 7 แต่เลขที่ต้องเจาะออกมาให้นะคะเพื่อนๆ หลุดนะคะวันนี้เนาะ เสียดายมากๆเลยค่ะ ลาวสตาร์ของเรานะคะ จากที่เข้า 2 ตัวทั้งบนทั้งล่าง เข้าวิ่งเข้ารูด วันนี้หลุดนะคะเพื่อนๆ ต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามลาวสตาร์ด้วยนะคะ แต่ต้อมไม่แน่ใจว่า ลาว HD และลาวทีวีจะเข้าหรือเปล่านะคะ ยังมีลาว VIP ตอนดึกๆอีกนะคะ ต้อมไม่แน่ใจเนาะ เพื่อนๆมีผลคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดแชร์ให้ต้อมด้วยเนาะ วันนี้ เราจะมาตามกันต่อนะคะสำหรับลาวสตาร์งวดประจำวันที่ 26 เนาะของเมื่อวานต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ของเราหลุดนะคะ เราไปตามกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆแนวทางหวยลาวสตาร์งวดประจำวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะจะมีเลข 9 ค่ะ เลข 2 เลข 5 เลข 0 เลข 6 เลข 3 แล้วก็เลข 7 นะคะเพื่อนๆเลขเด่นต้อมจะเอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูต้อมบ่อยๆก็จะทราบเนาะ เด่นก็คือเลข 0 นะคะเพื่อนๆกับเลข 6 ค่ะ เลข 0 กับเลข 6 นะคะเพื่อนๆเลข 0 ก็จะมี 0 02 นะคะ 07 ค่ะ 09 นะคะเพื่อนๆส่วนเลข 6 นะคะ มี 60 63 แล้วก็ 67 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 5 นะคะ กันเลข 5 เรากันไว้เนาะเผื่อว่าเลขเด่นของเราหลุดอย่างเมื่อวานนะคะวันที่ 25 เลขในตารางลาวสตาร์เรามีทั้ง 3 ตัวตรงๆเลยนะคะแต่ต้องเจาะ ให้เพื่อนๆไม่เข้าเลยนะคะเพื่อนๆกันเลข 5 เนาะต้องจะเจาะให้มี 50 นะคะ 50 57 แล้วก็ 59 ถ้าเพื่อนๆชอบเลขไหนก็จับเอาเองได้นะคะอย่างตรงนี้ต้อมยังไม่มี 52 เนาะเพื่อนๆชอบเลข 5 ก็จับคู่กับเลข 2 ได้นะคะเพื่อนๆ 53 ก็ได้นะคะ แล้วเรามาดูตัวที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะแคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะกันลืมเนาะต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ 03 ค่ะ 03 53 นะคะ 79 นะคะเพื่อนๆตัวสุดท้ายก็คือ 92 ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะเพื่อนๆคะเรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ เลขที่ต้อมเจาะนะคะแล้วก็เลขในตารางลาวสตาร์ของเราจะเข้าหรือเปล่าต้อมขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะโชคดีนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเป็นสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งรูด ก็นำเลขเด่นนะคะ ไปเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดได้เลย วิ่งเลข0นะคะ รูดเลข6ค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ ต้อมเน้นย้ำบอกเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปเนาะ ซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วย เพื่อนๆท่านไหนที่ตามลาวสตาร์เมื่อวานนะคะ ต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆ จากที่เราเข้า2ตัว ล่างบนนะคะมาหลายวันติดเนาะเข้าตัวรูดเข้าตัววิ่ง วันนี้เรามาหลุดนะคะ วันที่ 25 เนาะ ต้อมต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวต้อมยังมีที่ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็คือแนวทางฮานอยชุด3ตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลาวสตาร์สูตรวัดดวงเนาะ แล้วก็ชุด3ตัวนะคะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่รอ3ตัวฮานอยนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์สดต้อมจะลงคลิปให้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เพื่อนๆท่านไหน ที่ถูกหวยนะคะ เมื่อวานเนาะ ต้อมก็ดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆ โชคดีมากๆเลยนะคะ ถูก3ตัว ลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆ 3ตัวกลับนะคะ ที่ต้อมให้นะคะ ก็คือต้อมให้179 ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนถูกหวยคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ต้อมให้179 หรือ 197 ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ เราจะโชคดี เราจะถูกหวยทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราจะเข้าทั้ง หวยหุ้นหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย